เออ ขอโทษนะครับ คือว่า
อืม คะ
คือถ้าไม่รังเกียจนะครับไปทานอาหารกลางวันด้วยกันไหมครับ
ได้ค่ะ แล้วจะไปทานที่ไหนคะ
ในเวลานั้นเองที่คู่รักคู่หนึ่งได้บังเกิดขึ้น และเขาทั้งสองก็รักกันจากใจจริง เจอกันรักกันมีเวลาให้กันอยู่ด้วยกันให้ความสำคัญกันให้คุณค่าซึ่งกันและกันความหวานหยดย้อยนั้นมากเกินกว่าที่จะพรรณนาออกมาเป็นรสชาติความหวานที่มีในโลกได้ความตื่นเต้นในความรักนั้นมากเกินกว่าที่จะหยุดหรือออกห่างจากกันและกันได้ หวงแหนเหมือนหนังสมบัติล้ำค่าสำคัญที่ไม่มีวันจะปล่อยหรือให้ใครมาแตะต้องได้เด็ดขาด โลกทั้งโลกคงมีเพียงแค่เราสองคน แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปผ่านไปผ่านไปนานเข้านานเข้านานเข้าผ่านไปจนสามารถเสพความรู้สึกที่คนสองคนจะสามารถให้กันได้จนครบหมดทุกอย่างแล้ว ความหวานก็เริ่มเจือจางหายไปเหมือนดั่งเทน้ำผึ้งลงมหาสมุทร ความตื่นเต้นที่จะทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นอีกนิดนึง มันไม่เกิดขึ้นแล้ว สมบัตินั้นยังคงเป็นสมบัติอยู่แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันล้ำค่าเท่าเมื่อก่อนหรือเปล่า และสิ่งที่ยังเหลืออยู่ก็คือความผูกพัน แต่ในความคิดของชายหนุ่มกลับเป็นผูกและพัน เขาเริ่มรู้สึกถึงคำว่าเบื่อ ฉันยังหนุ่มยังแน่นฉันต้องการความตื่นเต้น และในวินาทีนั้นเอง โลกที่เคยมีแค่เราสองคนก็ได้มาลายไป และมุ่งสู่ โลกที่มีผู้คนมากมาย และนั่นเองคือวันที่เรามองข้ามสมบัติที่มีค่าของเราไป จนกระทั่งได้มีโอกาสไปเจอสมบัติชิ้นใหม่ที่ถูกใจมากกว่าเดิม ช่างดูมีค่าเหลือเกินช่างดูล้ำค่าเหลือเกินช่างหวานน่าลิ้มลองเหลือเกิน จนสมบัติชิ้นเก่าดูด้อยค่าลงไปในทันที
ฮัลโหล อยู่ไหนแล้วคะ อืม ดึกป่านนี้แล้วยังไม่เสร็จธุระเหรอคะ กลับบ้านได้แล้วนะคะ ไม่เห็นติดต่อมาเลย เป็นห่วงจัง
จะโทรตามอะไรนักหนาฉันเบื่อฉันจะไม่กลับไปไหนทั้งนั้น และชายหนุ่มก็วางหูใส่สมบัติชิ้นเก่าของเขาไป ชายหนุ่มพึงพอใจกับสมบัติชิ้นใหม่นี้เหลือเกิน มันกลับมาแล้วความหวานความตื่นเต้นสมบัติล้ำค่านี่แหละนี่แหละนี่แหละคนที่ใช่แต่ เขาก็รู้สึกว่า ทั้งหมดนั้นมัน ไม่ใช่ความรัก เขา เริ่มคิดถึง คนรักของเขา เพราะว่าสิ่งนั้น มันคือสมบัติล้ำค่าที่แท้จริง อารมณ์เหรอ ความหวั่นไหวเหรอ สิ่งยั่วยุเหรอ ไม่ว่าชายหนุ่มจะคิดโทษอะไรก็ตาม แต่ทั้งหมดนั้นล้วนมาจากคำว่า เบื่อ ที่ออกมาจากใจเขาก่อนหน้านี้ไม่นาน ชายหนุ่มรีบวิ่งกลับไป วิ่ง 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 วิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ เพราะตอนนี้ชายหนุ่มรับรู้แล้วว่า เขาพลาดแค่ไหนที่ละเลยสมบัติล้ำค่าที่สุดของเขาไป ไม่น่าเลย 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 ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย นี่ฉันกำลังจะปล่อยสมบัติล้ำค่าที่สุดไป ชายหนุ่มกลับมาพร้อมแบกความรู้สึกผิดมาเต็มอก เขาพยายามขอพรต่อสวรรค์และพระเจ้าว่า พระเจ้า อย่าให้เธอรู้เลย ว่าผมนอกใจเธอ แต่สวรรค์ ถ้าจะไม่ฟังคำวิงวอนของเขา เพราะ เธอรู้หมดแล้ว
ฉันรู้หมดแล้วแหละว่าเธอหายไปไหนมา เพื่อนฉันเจอเธอเมื่อคืนนี้ เขาเลยส่งรูปเธอมาให้ฉันดู
หญิงสาวตอบด้วยใบหน้านิ่งเงียบ ชายหนุ่มไม่มีความคิดแก้ตัวอยู่ในหัวเลย ไม่สิ ต้องบอกว่าเขากลัวที่จะเสียคนรักจนไม่เหลืออะไรในสมองที่จะมาทำให้คิดพูดคำโกหกหรือแก้ตัวอะไรทั้งนั้น ชายหนุ่มคุกเข่าลงต่อหน้าหญิงสาว พร้อมพูดออกไปว่า ฉันขอโทษ ฉันผิดไปแล้ว เธอดีกับฉันมาตลอด ขอโทษที่นอกใจเธอ ฉันหวั่นไหวไปเองเพราะแค่รู้สึกว่าคนที่เข้ามาเป็นคนที่ใช่สำหรับฉัน ฉันเลยรู้สึกดีและทำผิดต่อเธอไป ฉันขอโทษ ฝ่ายหญิงสาวนิ่งเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะพูดว่า
เธอบอกว่าเธอเจอคนที่ใช่ ไม่รู้สิ ช่วงที่คบกับเธอมาฉันก็เจอคนที่ใช่เช่นกัน ทั้งการพูดจา หน้าตา และนิสัย เป็นคนที่ใช่สำหรับฉัน แต่ฉันจะคิดในใจเสมอว่า หากเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่ใช่ ให้นับว่าไม่ใช่ เพราะถึงจะใช่มากแค่ไหน แต่มันก็ผิดที่ผิดเวลาอยู่ดี และพอฉันคิดได้แบบนั้น ฉันเลยไม่เคยนอกใจเธอ เพราะฉันได้เลือกคนที่ใช่สำหรับฉันไปแล้ว และฉันต้องรับผิดชอบการตัดสินใจอันนี้ของฉัน เพราะฉันมีสมบัติอันล้ำค่ามากอยู่แล้ว เพราะฉันมองว่ามันล้ำค่า ฉันจึงไม่ต้องการสมบัติชิ้นไหนอีก
ฝ่ายชายได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกผิดพร้อมกับความคิดที่ว่า เรานี่มันโง่จริงๆ เธอรักและซื่อสัตย์กับฉันมาตลอด ฉันคงกำลังจะเสียเธอไป เพียงแค่เพราะคำว่า เบื่อ ของตัวฉันเอง เรานี่มัน โง่จริงๆ ชายหนุ่มหลั่งน้ำตาออกมามากมายในความโง่เขลาของตนเอง เพียงแค่เพราะคำว่า เบื่อ จึงทำให้เขากำลังจะเสียสมบัติล้ำค่าของเขาไป และในเวลานั้นเอง หญิงสาวก็ก้มลงไปจับมือชายหนุ่ม พร้อมพูดว่า
ถ้าเกิดว่าเธอรู้สึกผิดแล้ว และเธอก็ยังรักฉันอยู่จริงๆ ฉันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องโกรธแค้นเธอหรือไปจากเธอ เพราะคนเราผิดพลาดกันได้ สิ่งสำคัญของคนสองคนมันอยู่ตรงจิตใจว่าเรายังรักกันอยู่หรือไม่ต่างหาก บนโลกนี้ไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบ จะมีก็แต่การพยายามทำให้มันดีขึ้น ฉันจึงขอไม่เป็นคู่รักที่สมบูรณ์แบบ เพราะมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่จะขอเป็นคู่รักที่จะพยายามให้รักมันอยู่ไปนานๆก็แล้วกัน เพราะอย่างน้อยนี่คือสิ่งที่เราสองคนพอจะทำได้
ชายหนุ่มได้ยินเช่นนั้นน้ำตาแห่งความรู้สึกผิดและน้ำตาแห่งความรักก็หลั่งไหลพรั่งพรูออกมาพร้อมๆกัน เหมือนกับความรู้สึกทั้งหมดในจิตใจถูกปลดปล่อยออกมาจากส่วนลึก ในจิตใจ ชายหนุ่มจึงคิดได้ว่า คนใหม่ ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นคนที่ใช่ แต่มันแค่ใหม่กว่า เราก็เลยรู้สึกตื่นเต้นไปกับมัน จนคิดไปว่ามันคือสมบัติล้ำค่า แต่พอเราหันกลับมามองคนของเรา ทั้งหมดนี้เองจึงทำให้เราเรียกเขาว่า สมบัติล้ำค่า จบบริบูรณ์ นี่ค่ะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าสมบัติล้ำค่าไม่ใช่สิ่งที่จะหากันเจอได้ง่ายๆ และมันก็เป็นสิ่งที่มีค่ามากเกินกว่าที่จะมีสมบัติใดมาเทียบได้ หากให้เปรียบเป็นชีวิตคน คนเรานั้นมักจะละเลยคนรักอันแสนมีค่าที่เรามีอยู่แล้ว ไปมองหาสิ่งใหม่ๆ ด้วยเหตุผลของคำว่าเบื่อ และคำว่าเบื่อนี่แหละ ก็จะเป็นสาเหตุของการทำให้คุณเสียสมบัติล้ำค่าไปจริงๆ แต่หากคุณเป็นคนที่โชคดี ที่คนรักของคุณยังเห็นคุณค่าของตัวคุณ และเขาพร้อมจะให้อภัยคุณจงเก็บการให้อภัยนั้นไว้ให้ดีๆ และเรียนรู้ไว้ว่าความรักที่แท้จริงนั้นย่อมให้อภัยกันได้ ไม่มีคู่รักคู่ไหนที่ไม่มีอุปสรรค แต่เมื่อเจออุปสรรคสิ่งที่จะต้องทำคือ เข้าใจและฝ่าฟันไปด้วยกัน อย่าเป็นคู่รักที่อ่อนแอเมื่อเจอปัญหา แต่จงเป็นคู่รักที่พยายามสู้กับปัญหา และจับมือไปด้วยกัน